สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมนะครับเป็น FC NTDA แซนแชมป์ทูนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาที่สอนลงนะครับ ที่สอนลงมาในคลิปนี้นะครับ กันด้วยนะครับ วันนี้ ไม่ใช่เลยเอาใหม่ครับเอาใหม่เดี๋ยวขอใหม่สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับ GTA Champ X2 วันนี้เราจะมา ผมจะมาแจก mod รถแลมโบกินี่นั่นเองนะครับ ผมจะมาแจกนะครับ
มีเสียงแล้วก็นอน
นี่ครับคลิปนี้จำได้ โอเคเรา มาสอนลงนะครับ มาลิงก์ใต้คลิปนะครับ เครดิตผมไม่มีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่แบบ ขี้เกียจมาใส่โอเคโหลดเลยนี่ที่สอนโหลดนะครับอันนี้มาโหลด แล้วก็สอนลงนะครับ โหลดไป โอเค ออกจากแอปนี้เขาไม่บอกว่าสองแอปนะครับ สองแอปครับมันจะมีแอป เทคไม่ใช่แอปนี้นะครับ จะมีอยู่สองแอปนี้นะครับนั่นคือแอปนี้ เขาใหม่ สองแอปนี้นะครับแอป ASA นะครับ เข้าไปที่ SSA นะครับที่ผมได้แตกไฟล์มันนานแล้ว เดี๋ยวจะมาเอาลงโชว์นะ แค่แตกเลยครับ แต่ผมแตกไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่แตก เนี่ยครับผมจะเปลี่ยนชื่อไฟล์
ยัง
ผมจะไปเอาไอ้นี้มาครับ กดว่ามาเข้าไปที่คำสั่งรถสารนะครับแล้วก็เข้าที่ไฟล์
บ่กวนเด้อ
DXD กดเข้าเลือกตรงนี้ไปครับ โอเคเราเอาไว้นะวางเลย ผมจะลง mod โดยเฉพาะครับอันนี้ปกเกม ที่ผมเคยแจกไปนะครับปกเกมนี้เล่นอยู่ ปกเกมที่มีบาเลตนะครับ ปกเกมที่มีปืนบาเลต อันนี้เคยแจกแล้วนะครับ ว่ามีปืนบาเลต ไม่เคยแจกว่ะ มันก็ยังแบบ
นอนนอน
เคยแจกเลยโอเคครับกดออกครับ เข้าที่แอปนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไป มานะผมเข้ามาดูกันก่อนครับ ดาวน์โหลดที่นี่โอเคเนาะนี่ไง อ๋อลืมเข้าตรงนี้ครับ ผมลืมนิดนึงว่าผมไม่ได้ลงมานานละ จริงๆกูลงทั้งวันเลยเฮีย เข้าไปนี่ครับกดเข้ามานี่กด setting กด นั่นกดนี่ให้ครบนะครับโอเค เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว เรียบร้อย โอเคแล้วก็ออกจากเกมเอาจากแอปนะครับ แล้วก็กลับมาย้ายไฟล์กันก่อนนะครับ โอเคกลับมาย้ายไฟล์นะครับ แล้วก็กลับไปทางนี้ Android Data com.rockstar game ไฟล์ tdb text นั่นเอง text db วางครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับการลง mod สอนโหลดสอนลงครับ โหลดก็ง่ายๆครับ วิตงกงแอลีปุงลังปังเลงตุงอุงลังนังดังเป๊ะปิงปง โอเคเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เกม GTA San เลยนะครับ น้องน่ารักมาก น้องเซลิน มาแล้วครับ 4 นาที 12 วิ 12 วินาทีเอ้12 นาทีเนอะ12 วินะครับ เร็ว ถ่ายคลิป ตอนนี้เคยแจกไปแล้วนะครับ 720 MB คลิป เนี่ยตัวเกมที่มันมีบาเลตเนี่ยตัวเกมที่มันมีบาเลต ให้แจกไปแล้วนะครับ ไม่ใช่โคตรรัว เกมนี้แจกไปนะครับตัวนี้แจกไปแล้ว ฉันก็แจกไปแล้วนะ722 720 MB อะ แจกแล้ว เอ้าตกทำไม โอ้แต่ นี่เราต้องดูเด็กเจริวอ่ะ ก็จะน้องเจริวครับ ดังไหมให้จมูก <laughs> ดัง สำเนียงเพราะนะครับ พูดดังไหม โอเคเรามาดูรถกันก่อนนะครับ
They have cameras at every
เสกมา นะครับ ค้าง คันเมื่อกี้เลยครับโอเคครับแค่นี้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ